พุ่งวิญญาณหลุดเล่นเซิร์ฟครั้งแรกในชีวิตเสียวจนจิกห่วงยาง ลูกหายไปในฟอร์มโฟม ดูหนังในสระคลื่นยักษ์สวนน้ำเด็กแบบใหญ่ๆ ที่ Columbia Pictures Aquaverse พัทยา เมื่อเข้ามาก็จะเจอกับสวนน้ำเด็ก Hotel Transylvania พร้อมสไลเดอร์ เก้า ตัว ตั้งแต่เด็กเล็กยันเด็กโต ผู้ใหญ่เล่นยังเสียวเลย และถังน้ำใหญ่ สอง ถัง สลับกันสาดน้ำตลอดเวลาโซนเด็กเล็ก มีน้ำพุให้วิ่งเล่น และบ่อน้ำเด็กตื้นๆสระคลื่นยักษ์ Aquaverse หยิบห่วงยางไปโต้คลื่นลอยคอกัน มีโรงหนังให้ดูด้วย ฟอร์มโฟม มีให้เล่นเป็นรอบ เยอะมากๆ น้องวินสนุกเลย เล่นเซิร์ฟครั้งแรกของวะป้า ก็แน่นอนกลิ้งไปสองรอบ ด้านผู้ใหญ่กันบ้าง โซนซอมบี้แลนด์ชอบความเร็วมาที่นี่ พุ่งแรงมาก โซนจูแมนจี้สไลเดอร์ สาม ช่องทาง ถ้าไม่มีเวลาไปช่องเหลืองเลย เสียวสุดโซน Ghostbuster ก็จะมี Slimer Speed Racer เล่นคนเดียวได้ปะป๊าสนุกเลย และยังมี Go Tap Adventure และ Proton Stream ไฮไลท์ของที่นี่ แม่น้ำ Swallow Fall นอนในห่วงยางแล้วปล่อยให้มันไหลไประวังน้ำตกนะ เหนื่อยจากลงน้ำมาต่อกันที่โซน Bad Boy ขับรถโกคาร์ทกันเลย นั่งคู่เล่น